วันพุธที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ วันนี้ตรงกับวันขึ้น 4 ค่ำนะ วันขึ้น 4 ค่ำเดือน 12 เหนือ หรือว่าเดือน 10 ใต้นะครับ วันนี้ถือว่าเป๋นวันเสียนะครับ วันบ่าเก๊าบ่าเก่าเปิ้นว่าวันเปิกสี วันใสเจ๊า ฟ้าตี๋แสงเสร็จเจ็ดนะครับ สำหรับวันนี้ บรรยากาศโดยรวมก็คือ หัวค่ำเนี่ย ลมแฮงนะครับ ลมแฮงบึ้งบึ้งบึ้ง แล้วก็ลมสงบไปนะ ลมสงบไปสักพัก ฝนก็เริ่มอ่อยลงมา ซิ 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 ตกจ๋นเถิงแจ้งมานะครับ เจ๊ามา ช่วงเจ๊ามาเนี่ย ฝนเนี่ยจะแฮงนะครับผม ฝนจะแฮงหน้อยนึ่ง ต๋อนก๋างคืนเนี่ยอ่อยเป๋นเม็ดน้อยๆ ตกแบบเฮาบ่ฮู้สึกแหมซ้ำนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาไปตากออกไปด้านนอกนะครับ ตี้โล่ง เฮาก็จะได้ฮู้สึกเถิงเม็ดฝนเม็ดน้อยๆ ตี้ตกใส่ผิวหนังร่างกายของเฮานะ สำหรับฟ้าฝนตี้ ปภ. เปิ้นได้แจ้งเตือนมานะ ตี้อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก บ้านแม่กึ๊ดหลวงนะครับผม ก่ำลังตกวันนี้นะครับ ช่วงเจ๊านี่เองนะ ตะวาก็ตกน้อยนึ่ง มันบ่ถือว่าตกหรอก แค่อ่อยมานะ ตะวานะ สำหรับฟ้าฝน เรื่องของวิกฤตนะครับ วันนี้ก็วันตี้ 27 ละนะ 28 29 เฮาก็รอผ่อสัก 2 วันนะครับผม เฝ้าระวังนะ แต่ว่าผ่อๆ แล้วน่าจะบ่ร้ายแรงเต้ากับสองรอบตี้ผ่านมาแล้วนะครับ รอบสามนี่น่าจะบ่ร้ายแรง สำหรับยามเจ๊าวันนี้มาอู้จ๋าสาระสำหรับคนตี้ชอบสาระนะครับผม จะหื้อฟังเสียงฝนหน้อยนึ่ง เนี่ย มันก็จะดังโซ่โซ่โซ่นะ นี่ปิดเสียงรบกวนไว้ ปิดเสียงรบกวนไว้แล้วก็ก้อยอู้นะ ครับ สำหรับเจ๊าวันนี้นะครับ ในสาระครีเอเตอร์ หลายๆ ท่านหลายๆ คนก็ได้ฮับเงินฮับอะหยังไปนะ <coughs> ถามว่ากฎชุมชนนะครับ กฎชุมชนนั้น ถ้าทำผิดไปแล้ว ถ้าเฮาบ่สนใจ๋กฎชุมชนนั้นน่ะ จะเกิดอะหยังขึ้นนะครับผม จะเกิดอะหยังขึ้น ท่านก็ลองเปรียบเทียบผ่อคนใหม่ๆ ตี้ยังบ่ฮู้กฎชุมชน ตี้ทำคลิปมา แล้วมันจะติดเหลืองติดแดง โดนแจ้งเตือนอะหยังต่างๆ เยอะแยะมากมายนะ แล้วพอท่านเปิดสร้างรายได้มา สร้างรายได้มาเรื่อยๆ นะครับผม แล้วถ้าท่านไปโพสต์อะหยังตี้มันผิดกฎชุมชนนะ ผิดกฎชุมชน ก็จะโดนระงับก๋านสร้างรายได้นะ ระงับก๋านสร้างรายได้เป๋นระยะเวลาเต้าใดเต้าใด แล้วแต่ความผิดในรอบตี้ 1 รอบตี้ 2 รอบตี้ 3 อะหยังประมาณนี้นะครับผม อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นนะครับผม ถ้าใผโพสต์เกี่ยวกับยาเสพติดนะ บ่ว่าจะเป๋น อันนี้ยกตัวอย่างนะครับผม บ่ว่าจะเป๋นกระท่อม กัญชา อะหยังต่างๆ เนี่ย ตี้มันเกี่ยวกับยาเสพติดนะ แล้วก็รวมไปถึงบุหรี่นะ ถ้ามีก๋านโพสต์แบบชัดเจนว่าสูบบุหรี่แบบเนี้ย ประมาณนี้นะครับผม ก็จะผิดกฎชุมชน ในแต่ละข้อตี้เปิ้นกำหนดมา บ่ว่าจะเป๋นความร้ายแรง ภาพโป๊เปลือยอย่างต่างๆ เนี่ย ถ้าท่านโพสต์ไปปุ๊บ มันจะเกิดหยังขึ้น ก็คือท่านจะถูกระงับก๋านสร้างรายได้ทั้งหมดนะครับ ระงับก๋านสร้างรายได้ทั้งหมด แล้วถามว่าระงับก๋านสร้างรายได้ทั้งหมดเนี่ย รวมไปถึงไลฟ์สดตวยว่านะครับ ก็คือคล้ายๆ ท่านจะถูกระงับในก๋านเครื่องมือสร้างรายได้เนี่ย ไปเลยช่วงนึ่ง ทุกอย่าง บ่ว่าจะเป๋นสตอรี่ คลิปเรีล คลิปออนดีมานด์ รูปภาพ ข้อความเปล่า ไลฟ์สด ทุกช่องทาง บ่ว่าจะเป๋นรวมไปถึงดาวนะครับผม ทุกช่องทางตี้ท่านสร้างรายได้อยู่เนี่ย จะถูกระงับไปโดยระบบนะ จะถูกระงับไปโดยระบบทั้งหมด ทุกช่องทางนะ ทุกช่องทาง บางคนถามว่า เอ้า อย่างเฮาโพสต์เนี่ย มันต้องผ่อลักษณะก๋านโพสต์ตวยนะครับผม อย่างสมมุติว่าใบกระท่อมเนี่ย อย่างของผมเนี่ย ผมเกยโพสต์นะครับ โพสต์ในลักษณะตี้ว่าเขายืนต้นอยู่ เป๋นต้นอยู่ แล้วก็มีใบเขียว ก็มันปกติธรรมดา เฮาบ่ได้ไปอะหยัง แต่เฮาถ่ายไว้ว่า เนี่ย มันมีนะครับ มันมี เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะ อันนี้ขอนอกเรื่องหน้อยนึ่ง เอาไปเรื่องกระท่อมนะครับ เมื่อก่อนเนี้ยมันจะมีเพจอยู่เพจนึ่งนะ มีเพจอยู่เพจนึ่ง เพจพี่หนวดอะ พี่หนวด เปิ้นจะขายกล้าพันธุ์กระท่อมนะ ขายกล้าพันธุ์กระท่อม เป๋นเพจตี้โฆษณาขายมาตลอดยาวนานมากนะ ผมจะเปิดขึ้นมาเพราะว่าผมทำคลิปมาเนี่ยเมินละนะ เมินละ กว่าจะผ่านอะไรอย่างต่างๆ มาเนี่ย ประสบการณ์ก็พอสมควรอยู่นะครับ คือเปิ้นจะโฆษณามาตั้งแต่เขาขายตั้งแต่ต้น 6 บาทนะ 5 บาท 4 บาท 3 บาท มาจนถึงต้น 2 บาท เมินๆ ไปต้นบาท บาทป๋ายอย่างประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อู้ว่าใผตี้ปลูกก็ปลูกได้ เพราะว่ามันจะขายได้อย่างประมาณนี้นะครับผม คือชักชวนไปปลูกนะ ถ้าใผเล่นเฟซบุ๊กเมินๆ น่ะ ก็คงจะได้หันพ่องแหละนะ ตี้เพจนายหนวดขายต้นกระท่อมนะครับผม ต้นกระท่อม แล้วพอได้ขายอย่างเมินนานมากนะครับ บ้านแม่กึ๊ดหลวงเนี่ย หมู่บ้านเนี่ย โดนไปหลายคนมากนะครับผม โดนไปหลายคนมาก เอากล้าพันธุ์กระท่อมเนี่ย ซื้อกล้าพันธุ์กระท่อมมาใส่ในสวนหมดเลยนะครับ ผลปรากฏว่าจะใดฮู้ก่อ พอมาตอนนี้ขายบ่ได้ครับผม นะ ขายบ่ได้ ใบก็ขายใบได้นะ ขายใบได้ แต่ว่าถ้าขายน้ำผิดนะ ขายน้ำผิด คือผลสรุปออกมาแล้วนะครับ มันอย่างสมมติว่าท่านไปปลูกต้นกระท่อมเนี่ย มันจะคุ้มกว่าล่ะ คุ้มกว่าปลูกผักปลูกไม้ปลูกอะหยังต่างๆ ปลูกแตงปลูกผลไม้ตี้มันกิ๋นได้เนี่ย มันจะคุ้มกว่าล่ะ อย่างเอี้ย เวลาเฮาขายนะครับผม เวลาเฮาขายเฮาจะกิ๋น เฮาบ่ต้องไปหลบๆ ซ่อนๆ ดอก ทุกอย่างอะ มันบ่มีสารเสพติด มันคืออาหารดอก แต่ว่าถ้าท่านไปปลูกกระท่อมแล้วปุ๊บเนี่ย หนึ่ง ขายก็ขายยากนะครับผม ขายยากอะหยังต่างๆ คือลักษณะแล้วอะ มันเป๋นเกมของนักการเมืองมากกว่า เกมของนักการเมืองมากกว่า บ่ว่าจะเป๋นใบกระท่อม หรือว่ากัญชาอะหยังต่างๆ เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันคือสารเสพติดนะ มันคือสารเสพติดทั้งนั้นนะครับ บ่ว่าจะเป๋นหยัง มันเป๋นก๋าน ถือว่าเป๋นประสบการณ์อย่างนึ่งนะครับผม ในก๋านจะปลูกอะหยังต่างๆ เนี่ย อย่าไปเจื้อในโฆษณาชวนเชื่อหื้อมันมากนักนะครับ เฮาควรจะมาพิจารณาว่า หมู่บ้านเฮาเนี้ยมีตลาดอะหยังนะ อะหยังตี้มันจะขายได้ <laughs> ตลาดบ้านเฮาเนี่ยนะ คือในหมู่บ้านเฮาเนี่ยมันบ่เป๋นตี้แพร่หลายนะครับผม ตี้จะเคี้ยวใบกระท่อมอะหยังต่างๆ เนี่ย ผมก็เกยหันเกยสัมผัสมา ส่วนใหญ่จะเป๋นไปตางใต้นะครับ ตางใต้นี่จะนิยมมาก เป๋นกระท่อมก้านดงก้านแดงอะหยังต่างๆ นะ แต่ว่าตางใต้เนี่ยเวลาเปิ้นกิ๋นน่ะ เปิ้นจะทำงานนะ เปิ้นทำงาน สมัยก่อนผมยังเกยไปเลื่อยไม้นะครับ เลื่อยไม้ยางพารานะ ไปตี้โรงงานน่ะ โอ้ เลื่อยไม้ยางพารา เขาก็คิดเหมาหื้อนะครับ คิดเหมาหื้อเป๋นจะตารางเมตรต่างๆ นะครับผม ในก๋านฮับจ้างเนี้ย เกยเดินทางไปนะ ตี้ภาคใต้ ไปเลื่อยไม้ยางพาราอยู่พักนึ่งนะ ในก๋านทำงานเนี่ย มันคือเฮาจะเคี้ยวใบกระท่อมเนี่ย ใบกระท่อมนี่นะ ใส่เกลือเหียนะ ใส่เกลือเหียหน้อยนึ่ง ถ้าใผชอบ เปิ้นฮ้องหยังก่อ หอมขาว เอาหอมขาวใส่เหียเล่นึ่งนะ เคี้ยวเข้าไป แล้วเอ็มร้อยน่ะ เอ็มร้อยใส่ขวดนึ่งนะครับ ทำงานวันค่ำนะครับผม ทำงานวันค่ำ เข้าตอนผมกิ๋นแหมซ้ำ บ่ฮู้มันเป๋นหยังนะ ก็ไปอยู่ได้ประมาณสักกี่เดือนเนี่ย 2-3 เดือนว่าเกิ่งปี๋นี้แล้วกั๋นเนาะ กลับบ้านนะครับผม คือกิ๋นแล้วถามว่ามันดีบ่ มันบ่ใจ้ดีนะ มันบ่ใจ้ดี อู้ซื่อๆ ถามว่ามันเป๋นสมุนไพรว่า แต่ถ้ามันเมินกิ๋นครั้งนึ่งนะ มันเมินแล้วไปกิ๋น มันจะออกลักษณะเป๋นยาสมุนไพรนะ ยาสมุนไพรเพื่อไปกระตุ้นเนี่ยต่างๆ ต๋ามสารตี้มันทำงานอยู่นะ กิ๋นแล้วมันจะ ถามว่ามันจะมีรสชาติจะใดนะ ออกเมาๆ นิดนึง พอเมาเสร็จแล้วอะ ทีนี้มันจะทำงานเพลินครับ มันเพลิน <laughs> ทำงานเพลิน เพราะว่าเขาจะกิ๋นกั๋นในเวลาทำงาน สำหรับผู้ใหญ่นะ แต่ว่าพอมาสมัยเนี้ย พอมันเป๋นข่าวเป๋นอะหยัง เอาไปต้มพ่องอะหยังพ่อง มันเกิดเพิ่มความรุนแรงของสารดอก มีอันตรายต่อชีวิตดอก เกิดเป๋นสารเสพติดตี้ร้ายแรงดอก ถ้าเอาไปผสมอันนั้นอันเนี้ยนะครับผม สำหรับเจ๊าวันนี้ก็อู้นอกเรื่องนอกราวเนื้อหาสาระหลายอย่างนะครับผม อู้เถิงกฎชุมชนของเฟซบุ๊กตี้มันผิดกฎอะหยังต่างๆ ลามมาเถิงต้นใบกระท่อมนะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นจริงในสมัยก่อนนะ ตี้ว่าจะมีเพจมาขายต้นกระท่อมนะ โดนไปเยอะเหมือนกั๋นนะ ในบ้านแม่กึ๊ดหลวงเนี่ย หลายสวนหลายตี้ ตี้เผี้ยวไปแล้ว เผี้ยวขว้างไปอย่างนั้นนะ นะ บ่ฮู้จะปลูกไว้อะหยัง มันมีนักนะ เป๋นสวนแล้วก็ขายบ่ได้อะ จะเก็บไปหื้องัวกิ๋น เลี้ยงงัวก็บ่ได้เนาะ สำหรับยามเจ๊าวันนี้ก็ออกมาอู้จ๋าปราศรัยเตือนสติกั๋น ยามเจ้าปี้นายน้องกู้หัวตั๋วคน เวลาจะลงทุนอะหยังนะ อย่างหมู่บ้านเฮาเนี่ย ถ้าจะลงทุนอะหยังอะ ถ้ามันเป๋นพวกผลหมากรากไม้อะหยังต่างๆ เนี่ย อินทผลัม อินทผลัมอะหยังตี้ปลูกแล้วมันยั่งยืนน่ะนะครับ เป๋นทุเรียน เป๋นผลหมากรากไม้ ละมุด มังคุด อะหยังต่างๆ อะโวคาโด มันมีตั๋วเลือกเยอะแยะมากมายนะครับผม มีตั๋วเลือกเยอะแยะมากมาย เพราะว่าอย่างน้อยๆ เนี่ย มันเป๋น อย่างอะโวคาโดเนี่ย ถ้าเฮาปลูกอะ อย่างน้อยๆ ตลาดต๋ามบ้านเฮาขายได้อยู่แล้วครับ อะโวคาโดมันมีสารอะหยังต่างๆ ต่อเจริญ ต่อสุขภาพเนี่ย สำหรับคนเฒ่าคนแก่เนี่ย กิ๋นแล้วดีนะ กิ๋นแล้วดี ก็คือตลาดมันมีอยู่แล้วนะครับผม ถ้าเฮาเอาอย่างแผงๆ มาปลูกปุ๊บเนี่ย คือมันบ่มีตลาดไง เฮาจะต้องไปหาตลาด แล้วก็บางทีเพจเขาขายต้นไม้อะ แล้วเขาจะไปเอาตลาดตี้ไหนมาล่ะ เขาขายแค่ต้นมันอะ ลองนึกออกเลย <laughs> ลองนึกผ่อเลย แล้วต่างประเทศอะ จะไปส่งตี้ไหน เปิ้นจะไปเก๊วกระท่อมอย่างเฮา เปิ้นจะมางมงายเก๊วกระท่อมว่า อ่ะ เฮาลองกึ๊ดผ่อดีๆ นะครับ สำหรับท้ายนี้ก็ออกมาอู้จ๋าปราศรัยกั๋น เอาเหตุก๋ารณ์อย่างต่างๆ มาเตือนสติเจ้าปี้นายน้องกู้หัวตั๋วคนนะครับ เวลาจะลงทุนอะหยัง ก็ต้องกึ๊ดผ่อหื้อมันแน่แท้ กึ๊ดผ่อหื้อมันดีนะครับ ก่อนตี้จะลงทุนไปนะ เดี๋ยวก็จะเหมือนต้นเนี่ย กระท่อมเนี่ย ปลูกแล้วใหญ่แล้ว ต้นเบ้อเร่อเบ้อร่า ฟันขว้างกั๋นหมดนะครับผม ครับ สำหรับท้ายนี้กระผมปี้ Nan Neng ก็มีเรื่องมีราวมาอู้จ๋าปราศรัย บ่ว่าจะเป๋นเรื่องสาระครีเอเตอร์โพสต์ไปถึงเรื่องกระท่อมต่างๆ นานา กระท่อมป๋ายนานี่นะ แล้วก็ท้ายนี้ก็ต้องขอล่ำลาทุกคนไปก่อน อู้นักก็จะยาวล้ำไป ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม เข้ามาเป๋นกำลังอกกำลังใจ บ่ว่าจะเป๋นคลิปไหนๆ นะครับ ขออำนวยอวยชัยหื้อทุกท่านนั้นจงอายุมั่นขวัญยืน หิมะก้าขึ้น โชคดีมีเงินใจ๊ ถูกเลขถูกหวย เจริญในหน้าที่การงาน เจริญในชีวิต ประสบความสำเร็จในชีวิต และก็หน้าที่การงาน จงมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ และภาสการอันจุ่มเนื้อและเย็นใจ๋ ใผตี้มีสุขอยู่แล้วขอหื้อสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ใผตี้มีตุ๊กข์ขอหื้อตุ๊กข์นั้นจงมลายหายไปหมดสิ้นเหลือแต่สุข จงเจริญทางโลกและทางธรรมกู้หัวตั๋วคน กระผมปี้ Nan Neng ลาไปก่อนครับ ปะกั๋นได้ในคลิปหน้าครับผม กราบสวัสดีครับ